ในเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนนั้นหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาวันที่ สิบเก้า นั้นเนี่ยหลังจากนั้นก็ทางกทมก็จัดกิจกรรมหลายครั้งที่ได้รับการมีตอบรับที่ดีมากจากภาคเอกชน แล้วก็ขณะนี้ก็ยังมีติดต่อสอบถามโทรเข้ามาอยู่ตลอดเวลาว่าอยากจะช่วยกทมฟื้นฟูเมืองอย่างไรบ้าง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ซึ่งดิฉันคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของลานกีฬา หรือว่าเรื่องของการหาข้อมูลเชิงลึกทางด้านสังคมนั้นเนี่ยถ้าเราจัดโครงสร้างที่ดีโดยกทมทำเป็น หก กลุ่มโซนแล้วเนี่ยแล้วดูว่าแต่ละกลุ่มโซนจะมีการร่วมมือกันแบบไหนบ้าง เพื่อให้เกิดความ แตกต่างที่น้อยลงเนี่ยก็ก็คิดว่าจะสามารถนำแผนมาเสนอท่านท่านนายกได้ค่ะ
สถาบันอุดมศึกษา จะเป็นสถาบันคู่เคียงสังคม และก็จะทำงานร่วมกับสังคม เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นในพลังในการสื่อสาร โดยคณาจารย์ของพวกเรา โดยนิสิตนักศึกษา โดยบัณฑิตศิษย์เก่าที่พระท่านได้กล่าวถึง ว่าจะมีส่วนช่วยชี้แจงแล้วก็รณรงค์ พวกนี้เมื่อเป็นลูกท่านหลานชาวบ้านเนี่ยเขามักจะให้ความเชื่อถือ
เรื่องที่สำคัญของสถาบันอุดมศึกษานะคะคือเรื่องการวิจัยค่ะก็ได้คำตอบมาอันหนึ่งซึ่งดิฉันก็คิดว่าเป็นเรื่องน่าสนใจก็คือคำตอบในเรื่องเกี่ยวกับหลักการรัฐสวัสดิการเพื่อการปรองดองดิฉันก็คิดว่า ประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ได้รับนักเศรษฐศาสตร์ หกสิบถึงเก้า หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเห็นว่าหลักการรัฐสวัสดิการสามารถช่วยลดช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยได้และช่วยให้คนส่วนใหญ่เข้าถึงความจำเป็นพื้นฐานเกิดความเท่าเทียมกันและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ
ก็อยากจะกราบเรียนว่าในแผนห้าประการของท่านนั้นเนี่ยแผนที่หนึ่งแผนรวมใจพี่น้องเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าชาวมหาวิทยาลัยเนี่ยดำเนินการได้อยู่แล้วก็จะขออนุญาตรับลูกดำเนินการเรื่องนี้เลยเรื่องแรกก็จัดกิจกรรมตลอดปีนี้เสริมสร้างทำยังไงจะให้พี่น้องประเทศไทยเนี่ยรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ส่วนประการที่สองกับผมตัวผมเองเนี่ยเมื่อ สองสามวันเนี่ยเปิดโรงเรียน เราเรียกว่า Pre-School Conference เนี่ยก็ขอร้องอาจารย์เลยว่าปีนี้ขอเป็นปีพิเศษให้สอดแทรกสามเรื่องนี้ต่อบัณฑิตของเรา คือเรื่องการสร้างประชาธิปไตยการที่สองเนี่ยการสร้างคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่บัณฑิตของเราและอันที่สามก็คือการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ เราจะพูดกันแล้วอยากจะต้องเน้นย้ำบัณฑิตของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยให้มีสามประการนี้ครับท่าน
ขอไปที่สื่อนะครับมีมาหลายท่านเชิญเลยนะครับ ครับ
เราคิดว่าสื่อ เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาด้วยนะครับ แล้วก็ มีส่วนที่จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ด้วยนะครับ เราได้คุยกันนะครับมาบ้างแล้ว แล้วก็มีความเห็นว่า ในส่วนของการปฏิรูปสื่อนี้ทุกภาคส่วนต้องเข้ามาร่วมกันนะครับ ฝ่ายการเมืองเองก็ต้องทำนะครับ เราก็มีข้อเสนอถึงท่านนายกรัฐมนตรีถึงสื่อแล้วก็ถึงประชาชนนะครับ อย่างเป็นต้นว่า เสนอให้เร่งรัดการปฏิรูปสื่อภาครัฐนะครับ เสนอให้เร่งออกกฎหมายลูกตามรัฐธรรมนูญเพื่อคุ้มครองผู้ประกอบวิชาชีพสื่อ แล้วก็เร่งรัดการ ออกพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อที่จะมากำกับดูแลสื่อทั้งระบบให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
เราต้องสร้างจิตสำนึกของคนในชาติ เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าวันนี้เนี่ยคนไทยรักชาติไหม มีสักกี่คนที่รักชาติ มีใครเคยสำรวจเรื่องพวกนี้ไหมครับ หลายคนพอพูดถึงปฏิรูปสื่อ จบด้วยการปฏิเสธสื่อ ทุกครั้งจะเป็นแบบนี้ สื่อคือสื่อครับ แต่สารเนี่ยมันมีทั้งสารแท้และสารเทียม วันนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลทำได้ครับ แยกสารเทียมออกจากสารแท้ วันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เราจะพูดถึงวิทยุชุมชน พอเราพูดถึงวิทยุชุมชนปั๊บเราก็ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า community radio พอเราบอกปิดวิทยุชุมชน ต่างประเทศก็บอกว่าปิด community radio ฝรั่งตกใจครับ เพราะ community radio เมืองไทยกับฝรั่งต่างกันมาก community radio เมืองไทยมีถึงสามแบบ มีวิทยุท้องถิ่นนะครับ มีวิทยุชวนเชื่อ แล้วก็มีวิทยุชุมชน แต่เราไปเรียกรวมว่าชุมชน
เราเนี่ยเป็นสื่อสาร นะครับเราเองเนี่ยอยากจะนำสาร จากรัฐบาล นะครับหรือเจตนารมณ์ต่างๆเนี่ยของท่านนายกเนี่ยนะครับ ไปส่งให้กับประชาชน นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้ว่า รัฐบาลหรือนายกเนี่ยนะครับมีเจตนารมณ์ยังไงในการที่จะพัฒนาประเทศ นะครับ มีแผนปรองดองต่างๆยังไง นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าการข้อมูลข่าวสารบางส่วนเนี่ยนะครับ ยังส่งไม่ถึงประชาชนที่แท้จริง นะครับ สื่อ ชนิดใหม่ นะครับ New Media นี่นะครับโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี ที วี หรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถที่จะสื่อสารต่างๆได้สองทางที่สามารถนำสารจากประชาชนเนี่ยมาสู่ภาครัฐ มาสู่ท่านนายกได้อยากจะให้ท่านเนี่ย ได้นำ เทคโนโลยีหรือสื่อใหม่ นะครับ ไปไปใช้ประโยชน์เราพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็ช่วยสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลครับ
ก่อนที่จะจบเนี่ยก็อยากจะเรียนเพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสคุยในส่วนของภาควิชาการกับภาค ภาคสื่อนะฮะเอาสั้นๆว่า ในในภาควิชาการก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ทุกเครือข่ายเนี่ยมีแนวคิดแนวทางกันอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะที่ท่านได้ พูดถึงโอกาสสำคัญเช่นการรับปริญญานะครับการปิดเทอม หรือปฐมนิเทศนะฮะรวมทั้งเครือข่ายพื้นที่ซึ่งท่านรัฐมนตรีจะรับไป ผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่า ดูจากปรากฏการณ์ Facebook ด้วยดูจาก อะไรหลายอย่างเนี่ยผมคิดว่าเรากำลัง มีโอกาสทองที่เกิดขึ้นมาก็คือหลายคนมองว่า หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคนหนุ่มสาวเริ่มหายไปจากประเด็นทางสังคม ผมกลับมองว่าขณะนี้เนี่ยเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นะให้คนรุ่นนี้นะจะไปเรียกอะไร Generation R ก็แล้วกันนะครับ R จะ Reform หรือจะ Reconciliation นะหรือ Rehabilitation Reconstruction ได้หมดนะครับ อยากจะให้เขาเกิดคนคนรุ่นนี้ขึ้นมาที่จะมาช่วยทำในเรื่องนี้ซึ่งผมคิดว่าทางทางฝ่ายวิชาการจะช่วยขับเคลื่อนได้ ส่วนสื่อนะครับ ที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่า อิทธิพลแล้วก็ ทรัพยากรของท่านเนี่ยมาก นะครับผมไม่ได้มองเฉพาะในแง่ของเครือข่าย ในการเผยแพร่ข่าวสาร แต่ต้องยอมรับว่า บุคลากรของภาคสื่อเนี่ยคือบุคลากรที่มีบทบาทสำคัญมากในการชี้นำสังคม นะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานเรื่องข่าวโดยตรง ไปจนถึงใน วงการบันเทิง นะฮะซึ่ง ทรัพยากรตรงนี้ครับถ้าถ้าสื่อช่วยคิดด้วยนะครับว่าจะนำมาใช้เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการนี้ได้อย่างไรเนี่ยผมว่าจะทำให้เข้าถึง ประชากรส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดได้ได้อย่างแท้จริงนะก็อยากจะฝากการบ้านตรงนี้ไว้ตัวผมเองถ้าถ้าไปได้นะครับก็จะไปร่วมนะครับถ้าไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยก็จะมีท่านรัฐมนตรีหรือท่านที่ปรึกษาที่ที่กำลังทำงานเรื่องนี้อย่างเต็มที่แล้วก็สนับสนุนกระบวนการนี้อย่างเต็มที่ไปร่วมครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ